อีกกลุ่มหนึ่งที่จะให้พี่เปียกดูคือโรงไฟฟ้าครับพี่เปียก
อันนี้ตัวฮอตเลยตัวอันนี้ตัวนี้ครับเนี่ยที่หมอขึ้นมาใน
นี่
EGCO เนี่ยตัวฮอตเลย
EGCO นี่เป็นตัวที่เราซื้อแบบรับปันผลตัวนี้ก็สบายแล้ว <laughs> เนี่ยรับได้ไหมครับพี่เปียกเวลาย่อมารอบนี้
รับได้ครับเนี่ยเป็นเก็งกำไรนะครับรับได้โครงสร้างดีมากด้วยสำหรับ EGCO ครับ ยังเป็นเบอร์หนึ่งของเราอยู่นะ
113.5 ครับ
ณขณะนี้โรงไฟฟ้ามันจะมี GPSC กับ EGCO นะครับแล้วก็กัฟมี3ตัวนะครับที่แบบ
ครับ
ถ้าจะซื้อโรงไฟฟ้าก็ซื้อ3ตัวเนี่ยไอตัวเนี้ยฮอตสุดเลยนะ GPSC
ครับอันนี้จะ GPSC ครับก็กราฟก็เพิ่งจริงๆตาม EGCO มันขึ้นมาก่อนนะครับพี่เปียกตัวนี้ขึ้นมาทีหลังแต่ว่า
ใช่ครับใช่ครับ
แรงซื้อดีมากนะครับเนี่ยแรงซื้อดีมากนะแท่งเขียวยาวแล้วก็ทำนิวไฮมาโดยตลอดย่อเสร็จปุ๊บนี่รับได้เลย
ใช่ครับ ใช่ ถูกต้อง
แนวรับ 37 บาท
ถูกต้องครับ
75 สตางค์นะครับโดยประมาณ38 บาทก็ได้ครับ เส้น10วันนะครับแล้วก็
ครับ
EGCO เมื่อกี้
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติวันศุกร์เกิดตลาดแบบลงมาแรงๆเนี่ยซื้อตัวนี้นะครับ
ครับ
GPSC
ครับ GPSC ตัวหนึ่งแล้วก็มี EGCO ตัวหนึ่งนะฮะ2ตัว
ครับเลือก GPSC ไปเลยครับเพราะว่าเวลาแบบคลิก
ครับ
มันคลิกเข้าได้เข้าเข็มหรือไงนะจังหวะมันตื่นเต้น
ครับ แต่กราฟยัง
โน้ตไว้เลยนะครับมี PTTGC GPSC แล้วก็มี แบงค์สักตัวหนึ่ง
ครับ
ได้หมด
กราฟยังไม่ค่อยดีครับพี่เปียกเท่าที่ดูก็ยังไม่ข้ามเส้น 200ครับ
ยังไม่ค่อยดีก็ตัวตามนะแต่ว่ามันก็แรงขายมันไม่เยอะ น่าจะข้ามเส้น200วันได้นะผมดูจากกำไรจากอะไรก็แล้ว
ครับเนี่ยก็
ใช้เวลานิดนึงใช้นิดนึง
มีราชบุรียังไม่ค่อยข้ามนะครับอันนี้คือเป็นรองหน่อยแต่ว่าก็ทดสอบอยู่นะฮะพี่เปียกทดสอบเส้น 200
คล้ายๆกับคล้ายๆกับ
ครับคล้ายๆกันก็
แต่ว่าให้เลือกระหว่างราชบุรีกับกัฟเลือกกัฟดีกว่า
นะก็คือเอาแบบเก็งกำไรโดดเด่นก็เป็น GPSC นะครับ
ครับครับ
แล้วก็มี EGCO เป็นตัวรองได้ นะโรงไฟฟ้าเนี่ยเราพูดมา3กลุ่มเนี่ยเป็นเป้าหมายในการดูนะครับ1ก็คือ
ครับ ครับ
ตัวของธนาคารนะครับ Banking นะฮะก็เลือกได้เกือบทั้งหมดนะฮะยกเว้นว่าตัวที่มัน sideway อย่าง TTB ก็ sideway หรือ upside
ครับ
น้อยๆอย่าง Tisco อย่างเงี้ยมันก็จะลำบากนิดนึงแล้วก็
ครับ อย่าไปเข้าเล่นเด็ก
1ธนาคาร2ปิโตรเคมีนะครับ มี PTTGC กับปูนใหญ่ก็โดดเด่นชัดเจน
ครับ
นะแล้วก็กลุ่มที่3ที่เราดูไว้ก็เป็นโรงไฟฟ้า
ครับ
นะครับมี
ครับ
GPSC ครับโดดเด่นแล้วก็มี EGCO 2 ตัวนอกนั้นก็ยังไม่ใช่ขาขึ้นนะครับยังไม่ใช่ขาขึ้น
ครับ
นะก็เท่าที่ดูในตลาดพี่เปียกก็จะมีแค่นี้ครับที
ประมาณนี้
่โดดเด่นที่โดดเด่นพอจะ
โฟกัสไว้แค่นี้พอ
ครับ <laughs> คือ
โฟกัสไว้แค่นี้ แต่นี่มันมี 2-3 วันที่มันมีตัวเล็กขึ้นมาแรงๆใครที่ติดอยู่ก็เป็นจังหวะขายนะครับผมยกตัวอย่างเช่นบิวตี้นะ
ครับ อ๋อบิวตี้นะครับ
ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะอันนี้แต่ละคนคนที่ เปิดเอาพอร์ตของตัวเองมาเปิดดูนะครับเปิดกราฟดูสักนิดนึงครับแล้วก็ดูที่ว่าไอ้หุ้นที่เรา
โอ้
ติดอยู่เนี่ย เฮ้ยมันอย่างเงี้ยเป็นจังหวะขายนะครับเนี่ย
ครับ เนี่ย
ก็ดูขายไป
โอ้ขึ้นมาดีมากนะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยสามแท่งนี้เนี่ยโอ้โห
ขึ้นตามสูตรเลยครับขึ้นตามสูตรเลย
ข้ามเส้น200 เสร็จปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แต่เหมาะสำหรับการที่เราติดหุ้นอยู่แล้วก็ระบายหุ้นออกครับสำหรับทรงแบบนี้มีหลายตัวนะครับผมไม่ค่อยได้เฝ้าแล้วแต่ว่าเห็นก็
อืม
จำได้ก็เลยมาฝากกัน
ครับแนวบิวตี้นี่แนวต้านอยู่52สตังค์กับ57 สตังค์นะฮะตามพี่โบนะครับ
ครับ ครับ
แต่ก็โอ้โหนี่82แล้วพี่เปียกน่าจะย่อแล้วแหละ overbought แล้วแหละ
ครับ อ่า ไม่รอดหรอกก็เราก็ดูขายครับเขา RSI 80 90แล้วก็ออก
อืม ครับ